โอ้ยท่านอย่าไปนั่นเลยนะไอ้คนที่มัน ไม่อยากมีสัญชาติไทยเนี่ยนะ ก็ปล่อย เขา ปล่อยเขาเขาอยากจะมีสัญชาติอะไรก็ว่าไปนะครับและมีคนที่มาว่าผมเรียกผมไอ้เนี่ยนะครับ เรียกผมไอ้เลนะครับไอ้มรกต นายมรกตพยัคฆ์ประโคนเนี่ยนะครับ มาว่าผมเนี่ยนะครับ หนึ่งคุณเกิดแค่ปีสองศูนย์เองอ่อนกว่าลูกผม แล้วมาเรียกผมไอ้อันนี้ไม่เป็นไร ไม่ผิดกฎหมายแต่คุณมากล่าวหาผมว่าผมเนี่ยนิสัยเป็นมหาโจรและ เอฟ ซี ผมเนี่ย ก็เป็นมหาโจรด้วยอันเนี้ยคุณหมิ่นประมาทผมนะครับ หมิ่นประมาทผม ว่าผมเป็นมหาโจรและ เอฟ ซี ผมที่เห็นดีเห็นงามกับผมเนี่ยเป็นมหาโจร คุณหมิ่นประมาทนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวที่สิ้นเดือนเนี่ยผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับนายมรกตพยัคฆ์ประโคนนะครับ ดัดสันดานให้เดินตูดบิดเลยไอ้เหี้ยพูดก็ทำเป็นถือพัดมาถือพัดมา อ่านะครับเดี๋ยวไปดำเนินคดี เอาที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยกันแล้วกันนะครับไปดำเนินคดีที่โรงพักด่านมะขามเตี้ย มึงชอบขับรถสีเขียวมึงไงไม่ว่ารถจี๊ปรถกระบะมึงสองคันเนี่ย ชอบไปตาม ปราสาทแล้วก็พูด อยากจะเป็นอะไรวะอยากจะเป็น สัญชาติอเมริกัน คุณต้องไปต่อว่าคุณแม่คุณ นะ ว่าทำไมทำให้มันเกิดมาเป็นสัญชาติ ไทยเชื้อสายเขมรได้ นะ <laughs> นะครับ ผมไม่ได้โกรธได้เกลียดคุณแต่ต้องใช้กฎหมายจัดการนะครับใช้กฎหมายจัดการนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับ จะไปแจ้งความท่านผู้กำกับอำนาจก็เตรียมด้วยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ด่านมะขามเตี้ยไปแจ้งความดำเนินคดีนายมรกตพยัคฆ์ประโคนเนี่ยนะครับ กรณีที่บอกว่าผมนี่ เป็นมหาโจร เอฟ ซี ผมเป็นมหาโจรนะครับ อันนี้ก็จะบอกลู่ทางคุณนะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีหมายเรียกไปที่คุณ นะครับสองครั้งถ้าคุณไม่มาก็จะออกหมายจับนะครับออกหมายจับแล้วจะให้ลูกน้องไปจับเองเพราะผมรู้ตอนนี้ว่าคุณอยู่จุดไหน ผมรู้ว่าคุณอยู่จุดไหนนะครับแล้วก็จะไปรับแล้วก็มาขึ้นศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หนูเป็นเด็ก หนูเกิดแค่อ่อนกว่าลูกลูกผมปีสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับหนูมาพูดเรียกไอ้เลนะครับ ก้าวร้าวลูกหนูก้าวร้าว ถ้าผมกับไอ้คนที่มันบอกมันไม่อยากมีสัญชาติไทยไม่อยากเป็นคนไทยเนี่ยมัน ถือว่าเป็นรุ่นคนแก่แล้วนะครับเด็กนี่มายุ่งนะครับอยากจะมาเกาะกระแส อยากจะมาเกาะกระแส นะครับอยากจะมาเกาะกระแส ไม่ได้ช่องคุณก็ช่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าคุณจะได้รู้สำนึกนะนะครับคุณจะได้รู้สำนึกนะครับ เดี๋ยวผมไปดำเนินการครับสิ้นเดือนสิ้นเดือนผมกลับไปกาญบุรี นะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนที่ขี้ฟ้องแล้วครับ ว่าอย่ามาผมไม่ไม่ ไม่เอาครับให้ เอากระเช้ามาอะไรมาเนี่ยผมไม่เอาครับ เอากระเช้ามาก็เดี๋ยวจะถีบเอานะครับ มาแล้วคนอะไร จะพูดอะไรต้องทำเป็นถือพัดด้วยจะทำเป็นขงเบ้งเหรอ คุณจะทำเป็นขงเบ้งเหรอ โอ้ ไอ้ห่าเอ้ย แล้วคุณบอกไปถามคนไทยที่ไม่มีใครอยากมีสัญชาติไทย ผมนี่ไง อยากมีสัญชาติไทย นะครับอากงอาม่าผมเป็นคนจีนแม่ผมเป็นคนจีนพ่อผมเป็นไทยแท้ผมก็ได้เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยและผมภูมิใจ และ คนที่คุณยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์ทางประวัติศาสตร์พูดมาได้ยังไงว่าไอ้คนไทยนี่มันเพิ่งมีเมื่อสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่เอง ไอ้ห่าเขามีมาตั้งแต่สมัยคุณไปที่ไปบ้านเก่าเนี่ย อำเภอเมืองกาญจนบุรีเขาขุดซากคนโบราณ ซากคนไทยโบราณ ห้าพัน กว่าปีมาแล้วที่สามร้อยยอดเนี่ย เจอซากมนุษย์โครงมนุษย์นะ สองหมื่น กว่าปีอ่ะมันไม่ใช่คนไทยเหรอจะเปลี่ยนชื่อจากเดิมเป็นประเทศสยาม หรือจะเปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยนั่นคือคนไทย คุณก็สอนที่คนไทยสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าสยาม การจดเชื้อชาติสัญชาติตามพรบทะเบียนราษฎร์เนี่ย มันเริ่มมาตอนสมัยไหนก็ว่าไปสอนไม่นั้นเด็กมันฟังแล้วงงนะว่าคนแก่พวกเราพูดแล้วเด็กมันงง นะครับ ในคลิปคุณก็พูดขัดแย้งกันเองว่า ไอ้ไทยนี่มันเพิ่งมีมาสมัยรัชกาล ไหนจอมพลปนี่เองอีกคลิปหนึ่งคุณก็พูดไปว่ามันมีตั้งแต่สมัยอยุธยาสุโขทัย แม่ฟังแล้วมันหัวจะปวด นะครับ ผมภูมิใจความเป็นคนไทยนะครับจะเรียกชาวสยามหรือชาว เขาชาวอะไรนะครับ มา เดี๋ยวจะให้เดินตูดบิดเลยนะครับไอ้ที่มาเรียกว่าผมไอ้เลแล้วก็ว่า เออใช่แต่สมัยสมเด็จ พระนเรศวรอะไรแล้วสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับ มันนั่นไม่ใช่คนไทยเหรอ เออแล้วคุณมาสอนผิดๆนะครับ และพูด ว่าใครเขาอยากเขาอยากไปเป็นสัญชาติอเมริกันผมไม่อยากครับผมภูมิใจความเป็นคนไทย ครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำมาทำคอนเทนต์นะผมทำคอนเทนต์อะไรกับเขาไม่เป็นนะ ผมไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์เรียกกระแสนะครับ ผมก็ กดบวกกดไลค์เท่านั้นแหละกดบวกกดไลค์สดได้เท่านั้นแหละนะครับ ถ้าจะว่าผมเนี่ยว่าแต่ผม ว่าเออผมเป็นมหาโจร ไม่ต้องไปว่า เอฟ ซี ผมครับว่าใครเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ย เป็นล้านคนนี่เป็นมหาโจรไปด้วย ผมจะบอกนะ เอฟ ซี ผมทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายมรกตพยัคฆ์ประโคนทุกคน เพราะคุณไปว่าเขาเขาเป็น เอฟ ซี ผมและคุณไปว่าผมและ เอฟ ซี ผมเนี่ย เป็นมหาโจร แจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับใครจะอยู่เหนือใต้อีสานออกตกไปแจ้งความเดินไปเลยนะครับบอก ท่านเรวัชแนะนำให้มาแจ้งความและเอาคลิปไอ้เนี่ยไปเป็นพยานหลักฐานนะครับ เอา แม่ฮ่องสอนสักลายหนึ่งนะครับนราธิวาสสักลายหนึ่งนะครับผมแจ้งกาญจนบุรีนะครับ ไอ้นี่มันอยู่บุรีรัมย์ไงแจ้งบุรีรัมย์มันใกล้ไปนะครับเอาไกลๆหน่อยเอาจังหวัดตากนะครับอุ้มผางแจ้งพนักงานสอบสวนอุ้มผางถ้ามี เอฟ ซี นะครับไปแจ้งความได้เลยครับ และถ้าตำรวจไม่รับแจ้งเนี่ยก็บอกว่า ให้คุณตำรวจพิจารณาดูดีๆนะครับว่าไม่รับแจ้งเนี่ย มันถูกไหม ท่านจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอานะครับ ให้เดินตูดบิดเลยนะครับ ก็คุณก็ขับรถไปนะครับ คุณก็ขับรถไปนะครับ ใช่ครับเป็นคนบุรีรัมย์ครับแต่ผมไม่ได้ไปว่าคนบุรีรัมย์นะ ทนายอั๋นคุณเนวินอะไรก็อยู่บุรีรัมย์นะครับไอ้แต่ไอ้นี่มัน อยู่ที่นั่นนะครับ อยู่ที่นั่นนะฮะ เดี๋ยวนะครับ คืออะไรก็พอว่า มาพูดว่าไม่มีใครเขาอยากได้สัญชาติไทยแล้วไปถามคนไทยดูว่าไม่มีใครเขาอยากได้สัญชาติไทยปะโทพูดไปได้ยังไงว่าไม่มีใครอยากได้สัญชาติไทย มีคุณเท่านั้นแหละ ก็เสือกกระสน อยากจะเป็นสัญชาติอเมริกันแล้วเขาก็ไม่รับคุณแล้วครับอเมริกาเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ เป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ ไอ้มรกตนี่อยู่ที่ ประโชประโคนชัยนะครับ ประโคนชัยนะครับ อำเภอประโคนชัยตำบลประโคนชัยนะครับ <coughs> ผมรู้ครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะครับ ตัวสว่างแวบๆอยู่ที่ไหนนะฮะมาเนี่ย ปกติไม่ปกติก็ไม่รู้ครับมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ศาลท่าน พิจารณาแล้วก็พิพากษาเอานะครับ ให้ศาลท่านพิจารณาและพิพากษาเอาผมไม่มีอำนาจไปตัดสินใจอะไรด้วย เอาการกระทำของคุณที่ไปว่าผม ผมถือว่า ผมเนี่ย เป็นข้าราชการบำนาญ ผมก็มีต้นทุนทางสังคมบ้างพอสมควรตามอัตภาพเคยเป็นอดีตข้าราชการ ระดับผู้บัญชาการ นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นอาจารย์สอนตามมหาลัยบรรยายตาม หน่วยงานต่างๆแล้วคุณมากล่าวหาว่าผมเป็นมหาโจร นะครับ เป็นโจรเป็นมหาโจรและ เอฟ ซี ผมก็เป็นโจรเป็นมหาโจรอันเนี้ย คุณจะจิตปกติหรือไม่ปกติก็ไม่รู้นะครับแต่คนปกติเขาคงไม่ต้องคอยถือพัดทำเป็น นั่นนะครับ สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือน สิ้นเดือนดำเนินคดีครับ นะครับ ที่จริงว่าจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ ที่จริงจะไม่พูดถึงคุณแล้วนะไอ้มากดแต่ว่าบังเอิญ เอฟ ซี ถามมาก็ตั้งใจเขาไว้จะไม่พูดถึงนะไปให้ค่าเขา คือคนระดับ ถ้าเราเป็นนายทหารเป็นแม่ทัพเนี่ย เขามีหลัก พิชัยสงครามว่าอย่าลดตัวลงไปรบกับพลทหาร ถ้าพูดภาษานักเลงเนี่ยเป็นเสืออย่าลดตัวไปกัดกับหมามันไม่สง่างามนะครับมันไม่สง่างามนะครับ เป็นกษัตริย์นั่งอยู่บนคอช้างอย่าลดตัวไป ประดาบไม่ใช่เขาแพ้แล้วครับให้ช้างกระทืบก็ตายแล้วนะครับ แต่เขาไม่ลดตัวลงไปประดาบกับไพร่พลเลวนะครับ แต่ว่าคุณพูดอย่างนี้ผมมาพิจารณาดูแล้วเนี่ย ต้อง ต้องให้เดินตูดบิดไปนะครับ รถคุณคุณบอกว่ากินน้ำมันมากอะไรมากเนี่ยนะครับไอ้ไอ้รถจี๊ปเชลกีคุณก็เอารถกระบะคุณไปก็ได้คุณมีสองคันนะฮะ คุณ <coughs> มีสองคันนี่นะครับ แทนที่จะทำให้คนเขารัก ไปไหนคุณก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปไปตามอุทยานไปตามปราสาทโน้นปราสาทนี้คนเดียวเข้า นะครับระวังเสือมันจะกัดเอา นะระวังเสือมันจะกัดเอา นะไอ้มรกตระวังเสือจะกัดเอา แล้วคุณไม่ได้อ่านคอมเมนต์เหรอที่คุณไลฟ์ออกมาเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยกว่าคนเขาด่าคุณทั้งนั้นเลย คุณมาไลฟ์เพื่อเรียกยอดไลค์ยอดวิวอย่างเดียว มีใครเข้าข้างคุณบ้างอะนะครับมีใครเข้าข้างคุณบ้าง คุณออกมาไลฟ์นะยอดคนแสดง ห้าพันกว่าคนเขาด่าคุณทั้งนั้นเลย นะครับ ไม่ได้เป็นเด็กนี่ไม่ได้ครับมาเนี่ย ไอ้ระดับที่จะด่าผมได้นี่ต้อง ต้องต้องอายุแก่กว่าผมนะผมถือนะ ระดับต้องอายุแก่กว่าผมนะ ที่จะมาต่อว่าผมอะถ้าพูดถึงไอ้ที่ยังออกสื่ออยู่เนี่ยก็จะมีพี่พระเดชพญาไม้อย่างเงี้ยนะครับ พี่พระเดชพญาไม้นี่แก่กว่าผมนะครับแปดสิบกว่าพี่สนธินี่ก็จะแปดสิบแล้วอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ มาพี่แต้มอย่างเงี้ยนะครับอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับแต่ถ้าคนอื่นอายุต่ำกว่าผมนี่อย่ามาเสือกนะครับอย่ามาเสือกนะครับผมถือเรื่องอายุนะครับถือเรื่องอายุนะฮะ ไม่ฮะก็คือคุณผมว่าคุณพิจารณาแล้วคุณก็ ที่จริงผมรู้ว่าคุณเรียนที่ไหนอะไรอย่างไงจบอย่างไงแล้วก็มีปมด้อยอย่างไงมีอะไรอย่างไงคุณก็อยากจะไปทำมาหากิน ต่างประเทศอเมริกา นะครับ มันแล้วแต่คนฮะบางคนเขาก็ต้องไปกระเสือกกระสนทำมาหากินครับไปกระเสือกกระสน ทำมาหากินที่ต่างประเทศนะครับเพื่อนผมก็ไปอยู่ครับเปิดร้านอาหารอยู่อะไรอยู่นะครับ เปิดร้านอาหารอยู่สอง สองร้านนะครับตอนนี้เขาก็อายุเท่านี้เขาก็เกษียณเขาก็ได้เงิน เขาก็อยากกลับมาอยู่ประเทศไทย บางคนก็ต้องดิ้นรนครับ มีครอบครัวเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ญาติผู้น้องผมก็เพิ่งไปอยู่ออสเตรเลียมา แต่อย่ามาพูดดูถูกคนไทยครับ พวกเราจะอยู่กันอย่างยากดีมีจน ทำอะไรแม่ก็ขาดทุนทำนาก็ขาดทุน ขายไม่ได้ราคา ทำมันสำปะหลังทำยางพาราขาดทุนเจ๊งชิบหายหมด นะครับ เจ๊งหมดครับทำอะไรเจ๊งหมดแต่ผมก็ภูมิใจยังเป็นคนไทยนะครับยังเป็นคนไทยผมภูมิใจของผมอย่างนี้ครับ และ ผมเนี่ย ไม่ใช่ผมภูมิใจเป็นคนไทยผมไปประชุมต่างประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศนะครับ ผมคุยผมไม่คุยภาษาอังกฤษผมคุยได้ผมจบปริญญาโท ผมคุยภาษาอังกฤษได้ฟังรู้เรื่องแต่ผมพูดภาษาไทย สวัสดีครับ นะครับแต่ถ้าเราจะไปง้อเขาไปขอความร่วมมือก็จะเฮ้ hello nice to meet you อะไรก็ทักทายกัน พูดภาษาไทยมันมีล่าม นะครับถ้าเขาจะมาติดต่อหาเราผมเป็นผู้จัดการสันติบาลผมเป็นผู้จัดการยาเสพติด ฝรั่งไม่ว่าจะเป็นทูตมาพบ หรือจะเป็นตัวแทน ดี เอ เอฟ บี ไอ มาพบผมพูดภาษาไทยครับ เขาก็ต้องมีล่ามแปลมา ผมภูมิใจในความเป็นคนไทยผมครับ นะครับ ไม่ไปหัดพูดภาษาอังกฤษแล้วครับ ท่านมาประเทศผมท่านจะมาขอให้ผมช่วยเหลืองานท่าน นะครับในการสกัด กั้นยาเสพติดท่านก็ต้องหัดพูดภาษาไทยของผมบางที่นะครับ ผมผมไม่ไล่ให้ไปบวชครับไอ้มรกตพยัคฆ์ประโคนเนี่ยนะครับผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้นครับ สิ้นเดือนอาทิตย์สิ้นเดือนผมจะกลับไปที่กาญจนบุรีไปที่ไร่องุ่นนการดานะครับก็จะขับรถเลยไปแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักด่านมะขามเตี้ย สาเหตุที่ไปแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยเพราะว่า ถ้ามรกตไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วจะได้ไปที่ปราสาท ปราสาท ไอ้ปราสาทเมืองสิงห์เออคุณจะได้ไปถ่ายปราสาทเมืองสิงห์แล้วไปดูไอ้พิพิธภัณฑ์ คนไทย เมื่อห้าพันกว่าปีที่บ้านเก่านะเออจะได้ไม่เสียเที่ยวไง แล้วว่าเวลาขึ้นศาลก็มาที่ศาลในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้าศาลพิพากษาจำคุกก็เรือนจำอยู่ที่ อำเภอเมืองครับ มันอยู่ใกล้ๆผมผมจะได้ไปเยี่ยมไปหาคุณได้ง่ายๆไง นะครับ ผมไม่ว่างผมก็จะได้ให้ลูกน้องไปเยี่ยมคุณเพราะว่าคุณจะอยู่ไกลญาติพี่น้องหน่อย นะฮะคุณจะอยู่ไกลญาติพี่น้องหน่อยนะครับเพราะปกติคุณจะเที่ยวแถวบุรีรัมย์แถวโน้นนะฮะ หาเรื่อง นะครับหาเรื่องนะครับหาเรื่องนะฮะหาเรื่อง